ไม่ได้เลยนะลูกแหมไม่ได้เลย <laughs> เห็นไม่ได้เลยเหรอก็ โอ้วันนี้ อิ่มโอนอิ่มโอน สวัสดีค่ะกันเนอะ สวัสดีค่ะอายิ้มหวานก็ได้ยิ้มหวานหนึ่งครั้งไม่เอาลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้นนั่งค่ะ ลุกขึ้นนั่งลูก โอเค นี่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 แม่อยู่นี่ เอ๊ะเห็นตัวเองยังยิ้มหวานกัน ยิ้มหวานสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
โบยิ่งไปไหมลูก
เบาๆแล้วค่ะเบาๆโบเบาๆ โบหนูเบามากเบาๆเบาๆ โบเบามากเลยโบสีอะไรเนี่ย สีชมพู เบาไหมลูกเบาไหมคะเบาๆพูดสิ เบาๆพูดสิ
เบาๆทำไง
เบาๆค่ะ
ทำท่าก่อน
เบาๆค่ะพูดสิ เอาเอาเอา จะไปไหนอ่ะจะไปไหน เอ้าจะไปไหนจะไปไหน ยิ้มหวาน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะสวยๆเร็วพนมมือไม่เอาไม่เอาไม่ไปจะไปไหน โอ้ยเงิบเงิบ ยิ้มหวานแล้วค่ะ
การร้องเอง
เอ๊ไหนโบใหญ่ไหมคะโบใหญ่ไหมคะ ปากกาบอกโบใหญ่ นิดหน่อยใช่ไหมคะไม่ใหญ่มาก โอ้ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก ค่ะเอเจียจ้ะ จะไปไหนคะจะไปไหนคะอย่าเพิ่งไปค่ะ คุยก่อนสวัสดีค่ะก่อนยังแม่บอกให้สวัสดีค่ะยังไม่สวัสดีค่ะเลย เร็วๆไม่เอาค่ะ ค่ะเฉยๆไม่ได้ต้องพนมมือด้วยสิพนมมือสวัสดีอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนนะ ฮะเอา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  ถึงถึงถึงอ่ะช้างใคร เต้นก่อนเต้นก่อนแล้ว <laughs> ไม่สวัสดีเลยวันนี้ป้าดีมอ่ะ มองกล้อง มองกล้องไง
ทำหน้าตา
โอ้ อิ่มอุ่นคะ
ทำหน้าทำตา
อุ้ยน้ำลายค่ะน้ำลายค่ะ ยิ้มหวานหวานสิลูก ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ ทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะคะ ทำไมทำหน้าแบบนั้น เอาเอาเอา ยิ้มยิ้ม
我们来数数，2、3、4、5、6、7、8、9、10，数数手指头，再数脚趾头，统统是。
แอะ
两只眼，两只耳，两只手，两只脚，一个
ขำขำ
看看，听听，摸摸，再闻闻，尝一
ยิ้มเหมือนพี่อินเลยยิ้มเหมือนพี่อินซีเลย อ่ะยิ้มหวานหวานให้ป้าดีหน่อย ยิ้มหวานหวานหน่อยเร็ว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  ยิ้มหวานหวานส่งยิ้มหวานทุกวันเร็วเร็วเร็วค่ะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะอันไหนชะหน่อยค่ะหน่อยหน่อยชาหน่อยอันไหนชาหน่อยอุ้ยไม่น้อยแล้วเหรอไม่น้อยแล้วเหรอ ขี้เกียจละ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยยังพอแล้วมั้ง ไปไหนจะไปไหนลูก ไม่ปีนนะคะ หัวโป๊กนะ โอ้ โอ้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 
วาย วาย เด็กหงายตึ้งเลย
ตึงๆก่อน เอาเอา พอยัง ไปยังบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบายอย่างเงี้ยบ๊ายบาย